มาชมต้นมะเขือเปราะครับ เรียบร้อยครับ นานๆจะเข้ามาดู ใช้น้ำหมัก ราดรดก็ไม่ทันครับ ไล่แมลงไม่ได้ผล ถูกเพี้ยลง กินเรียบร้อยไปแล้วครับ แต่ไม่ตายนะครับ ต้องรอให้เขาแตกใบใหม่ เพราะเราราดรด เขา เพี้ยมากินเข้าดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วครับทำให้เกิดเชื้อโรค และเกิดใบ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ครับ ต้องเด็ดเอาให้หมดครับ นี่ครับโทรมไปเลยครับ จากที่งามๆลูกดกๆ เพี้ยกินทุกต้น ต้องปล่อยให้ใบร่วงให้หมด หรือไม่ก็ตัดแต่งครับ จะตัดแต่งกิ่งใหม่ยังเสียดายครับ การไม่ใช้สารเคมีบางที ถ้าไม่ทัน เรา ปล่อยให้เขากิน ใบ กิน ลำต้น เจาะกินแล้วปล่อย เชื้อโรคไว้ทำให้ มะเขือเปราะหรือพืช ต้นโสมได้ นี่ครับทุกต้นเลยครับ ใช้น้ำหมักไปแล้วก็ไม่ทัน ไล่แมลงไม่ได้ผล กำลังดกๆอยู่เลยครับ หมดไปแล้ว ทั้งแปลงครับ โทรมทั้งแปลง จากที่มีผลดกๆ ก็จะต้องตัดแต่งกิ่งให้เขาแตกใบใหม่แล้วค่อย เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก มา โรยโคนต้น รอบๆทรงพุ่ม เพื่อให้เขาแตกใบใหม่ ก็เป็นแบบนี้ครับการใช้น้ำหมักถ้าไม่ทัน ช้าไปแค่วันสองวัน เชื้อโรค ถูกเพี้ย ทำลายแล้ว ต้นจะเสียหายรักษาไม่ทัน ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใบหงิกใบงอ เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งใหม่ครับ นี่เขาก็พยายามจะแตกยอดมาใหม่ แต่เชื้อโรคยังมีอยู่ครับ เราต้อง เด็ดใบ แบบนี้ครับทิ้งเอาไปทำลาย เผาไฟได้เลยครับ ฝากไว้ครับใครที่ปลูกแบบปลอดสารพิษ ดีตรงที่มีความปลอดภัยแต่ถ้า เราไม่ได้ดูแล ทุกวัน ปล่อยช้าไว้สัก 2-3 วัน เมื่อเขาแสดงอาการ พืชแสดงอาการที่ใบก็ รักษาไม่ทันครับ ถ้าขยัน ต้องฉีดแทบทุกวัน หรือ2 วันครั้ง ด้วยน้ำหมักไล่แมลงต่างๆก็คงจะเอาอยู่ครับ อันนี้เอาไม่อยู่แล้วครับ มะเขือเปราะ ช่วงที่ดกๆ กลายเป็นเพี้ยลงเรียบร้อย ครับก็ฝากไว้ครับคลิป สำหรับดูแล พืชผัก ด้วยน้ำหมักต้องใช้ บ่อยๆ 1-2 วันครั้งจึงจะดี ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม